โอเค วันนี้ก็จะเป็นแมตช์นะฮะ วันนี้อะไรก็วันเดิมมาแหละ แต่ก็เป็นแมตช์ระหว่าง Oracle กับ Kagero นะ
ไม่ต้องพูดว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ในวันที่อัดคลิปอ่ะ นะชอบชอบลงไม่ตรงวันอัดคลิปเลย เออ
เงา
เราลงเฉพาะวันพุธพฤหัสศุกร์นะฮะ หรือถ้าเกิดว่าสต็อกไม่พอก็ไม่ลง
เออวันที่อัด
<laughs> รอถ่ายก่อน
วันที่อัดคลิปพูดไปด้วยว่าวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรปีอะไร
โอ้ย
ศตวรรษที่เท่าไหร่
ยาวเลยนะ โอ้ยศตวรรษเนี่ย
เออ
ศตวรรษที่ยี่สิบ
หืม
อ่ะ
มันจะไปหา
ยี่สิบนะ
ไม่ได้อะไรกัน
สิบเอ็ด
หาผู้เริ่มก่อนนะ
ยี่สิบทางนู้น
นะมันล็อกมงอะฮะ
เขาล็อกอ่ะเขาล็อกเริ่มก่อนอ่ะงานนี้ออราเคิลแย่แน่ ตัวหนึ่งสองสามสี่
เปลี่ยนสองครับ
คาเงโร่เปลี่ยนมือสองใบนะครับ
นะ เปลี่ยนหมดมือเลย ก็ยังไงเปลี่ยนสี่
เปลี่ยนหมดมือ ชีวิตอะไรมันจะแย่ขนาดนั้นเลย
สองสาม
กลับไปเหลือคางเงอีกสายหนึ่งที่ต้องมาลง
เปลี่ยนมา
อยากเผาได้เมน
<laughs> ตุ้มตามนิดหน่อย ตุ้ม
ตอนให้
อย่าชนโตครับ อ่าเริ่มก่อนเชิญ snap มันกัน เอลซี่สงครามมุสุเมะ
วิสาโซเยอร์คอนโลครับ
เริ่มก่อนนะครับสำหรับฝ่ายคาเงโร่
ได้เปรียบนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเดอะคอร์ส
ไว้คารามิตี้แล้วผ่าน
จั่ว ไลท์จั่ว
ควิกเชล
ควิกชิลเปิดห้าหาสาม คือรู้สึกว่าเราเริ่มเริ่มก่อนมาเยอะกัน <laughs> เราแบบไม่ไม่ได้สัมผัสควิกชิลเลย
เจอไหมเจอไหมเอ่ย
แสดง
นี่ครับเสี่ยวอามาทสึด้วย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวคอตีมาก็ไม่ตายคิดดูเลย
<laughs> เดี๋ยวขอตีหาก็ไม่ตาย อะไรอยู่ดีๆพลังเพิ่มขึ้นสูงกลายเป็นห้าหมื่นสามอ่ะ ตอนเอ้ยห้าหมื่นเอ้ยสี่หมื่นเก้าดิเพราะตอนนั้นจะเกิดสอง
แล้วทิ้งไปหนึ่งใบ skill อาม่า run ต่อนะฮะ ใบหัวกองปุ๊บอ่ะคีย์ไปแล้ว
โดน
โอเค
ซูซาตีสองคี
บวกอีกห้าพันจาก skill ก็บวกหมื่นห้า
ตีสองหมื่นสามนะครับสองคิติคอน
อันนี้เลยดีกว่าง่ายดี ตีสองหมื่นสามนะฮะเปิดมา pattern สองสาม
สองคี สองแปดไป เข้าเหอะ
เช็ค
เข้าเลยนะฮะผม
คีพลัง
ได้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็
สามคีนะฮะ
เป็นสามแดม สามแดมตอนเกมหนึ่งโอ้โห
ผ่านแล้ว
เจ็บหนัก
อ๋อกูจะบอกยังไงครับ
ไลท์ อีกนี่หลอดดากอนนะ
สกิลอะ เอาเดอะคอร์สขึ้นมือ
ได้ไหม
ไอ
เปิดเจอเดอะคอร์นะครับขึ้นมือฟรีๆ
มีช่องนึงบอกว่าอะไรนะ Neo Flame เทียม
แต่ตัวมันคลายนะ
คล้าย
มันเหมือนลาบิบาเนโอเฟรมอยู่
มังกรจีนต่างหากตี
แหมแหมคิดจะแห่เหรอ
มันก็ อ่าเอลโมนะครับลงไปสองใบมีใบหนึ่งตีฮะ ไม่เป็นไร
เช็ค
กะเพราอยู่บนหัว
อ่ะหนึ่ง damage ไม่มีอะไร
อ่าเทท่าเมกาลง damage zone นะ
ฮามาสเท่าไหร่
เฮามัส เมื่อบูทบวกอีกสามพัน
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดเอง
ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด ให้คีเซนติเนลเลย
อ่าฮะคีเซนติเนลครับ
เช็ค
มิดการนะครับผม
ผ่านนะ
แอนด์
จบ turn แล้วสำหรับของ turn คาเงโร่
ไลฟ์เป็นเมเดนออฟเรรา
สองสามใบนะครับผม
สองไว้ก่อน อืม
เกาหัวด้วยสำหรับผู้เล่นออร่ายังไงกันครับเนี่ยบนกอง
นั่นสิ เก้าพันตีข้าง โจมตีแวนการ์ด เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นมิด
มิด
มิดแล้วนะครับ
เช็ค
ไม่มี
สกิลคาร์บันหนึ่ง
จั่วจั่วเมื่อตีแวน เข้าเทิร์นจั่ว
จั่วอ่าเข้าสู่ turn ของคาเงโร่ ride เป็นเดอะคอร์สนะ
วัตถุ
ฟอร์ทูที่แวนการ์ด
รับนะ
รับนะ
โยนมาแล้วกัน
รับนะ
รับ
แล้วก็สกิลเดอะคอร์ครับเอาโอเวอร์ลอดหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ตัวเองเข้าโซ
โซบัส
โซไปแล้ว
โซไปแล้วอ่าอีกนิดละ
เราได้ชื่อกระเทคเหมือนตัวนั้นจนจบเทิร์น
อืม
ขอ
อ่าฮะอีกนิลอตอีกใบหนึ่งนะครับเปิดเจ็ดหาเดอะคอร์ส เห็นอะไรแป๊บ
สีส้มๆเนี่ย ถ้าเช็คใส่เขาเขาตายไปเลยนะนะ
ๆงั้นก็สับให้มันเหมือนเดิมนะ
มันสลับยังไงจู
สับให้เหมือนเดิมนะเออไม่ต้องแล้วแต่คู่แข่งจะตัดด้วยตัดให้เหมือนเดิม
สกิลเขาเขา
เคดัตนะครับ
เคดัสครับ
เข้าโซการ์ดแวนขอสองใบครับ
แวนการ์ดติดชื่อ ดี เอ็น
ขอการ์ดสองใบแล้ว อ่ามีคารามิตี้ไวเวิร์ดอีกใบครับผม แวนการ์ดบวกหมื่นห้านะครับ จาก skill ไวเวิร์น
อืมมึงไปตีเถอะ
อ่าฮะเอาเดอะคอร์สลงมาตีด้วย แต่ว่าเธอนี้ไม่กล้าจะเก็บมือแล้วฮะ
ตีครับสองแปด
สองหมื่นแปดขอการ์ดสองใบนะครับ ว่าไงเอ่ย
เหมือนไม่บูทไปเลย
ไม่กัด
ยังไม่ได้ protect ด้วย ยังไงกันครับนี่
มีหลอด คีแวนพลังเดอะคอร์สเลีย
พลังเดอะคอร์สสามคีนะครับสาม damage ตึงๆ
เฟิร์สฮิวไม่ได้ เซคัน คีพลังแวน
สองหมื่นเก้านะครับสำหรับ ฝั่งออราเคิล สาม damage แต่ได้สองคลิกแล้ว
อันนี้บวกหมื่นห้าใช่
ทิ้งมือสามใบ อย่าไม่โซ อย่าไม่บาสทิ้งมือ
มือทิ้งมือ
เฉยๆ แวนพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นครับ
สามแปดสองคีสามคี
แวนเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
ใช่
พูดไป
อะไรเอ่ย
สามแปดสี่หก สี่หก
สามพัน
บวกสามพัน
สี่เก้า
สี่เก้าสามคี
สามคีนะครับผม
อันนี้ยี่สิบเก้า เท่าไหร่นะ
ไอ้นี่ บวกอีกหมื่น
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
สี่หก
สี่เก้าดิ
สี่เก้าดิ
ยี่สิบเก้าสามสามเก้าสี่เก้า
พากันเมินหมด
อันนี้คือสองเก้าสี่เก้าหมื่นห้ามิตรนะครับ ผมพอเช็คได้ได้เดียว
อืม
ไม่ออกนะฮะ แล้วก็ stand แล้วก็บาสโซบาส
อีกรอบครับ
ไม่มีได
ยี่สิบเก้า
แต่คราวนี้ไม่มีไดแล้ว
สี่เก้าเท่ากันเนาะ
สี่เก้าเท่ากัน
อ่า ไม่ดิ เพราะว่าเอา boost ออก
เอาบูทออก
เอาบอออก
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งออกก็จะกลายเป็น
สามเก้า
สามเก้า
สามแปด
อืมสามแปด
คำเส้น อ่ะ ไม่คำเส้น เพราะว่าเขายืนเก้าพันนะ
เอ่อ
นี้รอบอยอีกหมื่นห้ายังไงมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว
ควิกชิว
นี่ชิลนะครับผม
อันนี้ยืนตั้งสองเก้า
สองเก้า
สองเก้าสองหมื่นห้ามันตีไม่เข้า
ไม่มีขั้นในตีเข้าเลย
ตีเลีย
อ่ะฮะ เอาไว้เมื่อเรียถูกดีทาย
แซกโจ
skill เอโมได้จั่วกับ counter charge คืนนะครับ
ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านละ
จบ turn แล้วสำหรับฝั่งของเดอะคอร์นะครับ ที่ได้เปิดการโจมตี หนึ่งสองสาม wave ของแวนการ์ด
ไม่มีซูซายเดี๋ยวอะอะไรอาม่า
ต้อง ride อามาเทราสึนะครับ อ้าว ตัวหลักหายไปไหน
ทริกเกอร์คาเยออกมาแค่สองใบ เพิ่ม
แบทเทิลยี่สิบ
สองกอง ต้องปล่อยครับ
เช็ค คีพลัง
อ่าฮะอ่าคีพลังและห้า damage นะครับผม
ชี้พลัง ชี้พลังโอ้โห
นะเดอะคอร์ยืนสามสาม
ยี่สิบสอง skill
อยากเห็นอนาคตของออร่านะครับผม ออร่าอยากเห็นอนาคตตัวเองแล้ว
นั่นแหละ
ก็เทิร์นโจ
ไม่เอาขึ้นมือนะฮะ
อ๋อลืม <laughs> เฮ้ยโทษโทษโทษ
เอา
โทษลืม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 
โอ้ยโดนโดนเกียน
ขอโทษโทษลืมลืมลืม
เดี๋ยวผ่านไปแล้วนี่ก็เลย
คอครับ
ขอไป
โอ้ยเจ้าของช่องเกียนเอง
ลืม กำลังหน้าสิวหน้าขวานอยู่เลย
สกิลเดอะคอร์สนะ
หน้าฝาน
อ่า skill ของเดอะคอร์นะครับโซบัส ดี เอ็น
ดีเอ็นเข้าโซ
หรือว่า อ่า ดี เอ็น นะครับผม
ถ้าเทิร์นอาเบลยังไม่ได้ใส่ครับ หาที่ใส่ไม่ได้ ได้เทคและชื่อ
เหมือนเดิมนะครับได้ทั้งเทคแล้วก็ทั้งชื่อ
ฝั่ง เก็บ ดี เอ็น เข้าโซ
กลับกอง
ทำลายละ
ใต้กองนะ
เข้าโซ
เข้าโซงงเลยอย่างนี้ครับเพิ่มโซ แล้วก็จั่วหนึ่งฮะมือสี่ต่ำกว่า
ตัวแล้ว
จั่วไปแล้วก็
ตีแวน
เปิดเลยนะครับสองมือหนึ่งสองคี
สองเมื่อ สองคี
ตีไม่ข้ามเส้นด้วย
อืม
ได้เดียว
ได้เดียว
ได้เดียวเท่านั้น
พลังแวนการ์ด
อ่าเข้าไปแล้วครับสอง damage
คี
ไม่มีแล้ว
สาม damage ด้วยนะครับผมโอเคครับ
พลัง
จบอย่างไวฮะ
สิบนาทีสามสิบ
ก็แหมซูซานโนะมันเพิ่งมาเนาะอาม่านี่มาทำไมอ่ะ
อ่าตาที่แล้วทำอะไรไว้
<laughs> เฮ้ยมันตาที่แล้วมันเด็กจนเด็กหมดอ่ะ
ตาที่แล้วทำอะไรไว้
แต่รอบนี้คือแบบ
โอ้โหดีเอ็นตกแดม
นะ
เกือบจะร้องไห้แล้ว
คาเยโร่กับหลอให้ดีเอ็นตกแดมสองใบผวาเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
โอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ แมตช์ระหว่างคาเงโร่กับออราเคิลนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ
เมื่อกี้หลุดได้ไงวะยิงเข้าโซ
บ๊ายบาย
โอ้ย